พูดกันง่ายๆก็แค่โลละร้อยเราก็ได้กำไรละสิบโลเราก็ได้ตัวละพันยี่สิบตัวเราก็จะได้สองหมื่น สามสิบตัวเราก็ได้สามหมื่น นี่การวิธีการขุนแพะ ถ้าเลี้ยงแม่แพะเราก็จะรอขายลูกจากการทำการเกษตรทำไร่เนี่ย ก็เลยมาหันมาเลี้ยงแพะ ครับสวัสดีครับผม ชื่อชินวัตรบัณฑิตชื่อเล่นว่าจอนที่แรกผมก็เลี้ยงอยู่ประมาณสิบตัวก่อน สิบตัวเลี้ยงมาปุ๊บแต่นี้นะเขาก็เริ่มขึ้นมาเรื่อย เริ่มแรกเลี้ยงแม่แพะก่อนพอเริ่มเลี้ยงแม่แพะเสร็จแล้วแต่นี้กลับมาลองเลี้ยงแพะขุนผมเลี้ยงมานี่สองปีผมไม่เคยพบภาวะไอการขาดทุนเลยนะการเลี้ยงแพะเนี่ย ได้แต่ผลกำไร คือว่าสองเดือนปล่อย ซื้อร้อยสามสิบ ซื้อยี่สิบห้าบาทเงี้ยร้อยยี่สิบห้าบาทเราขายก็มันจะมีระยะ อ่ายี่สิบโลลงอีกราคานึงพอเราขุนไปจากยี่สิบโลไปหาสามสิบโลก็อีกราคานึงอย่างเงี้ย แต่นี้อยู่ที่การสามารถแต่ละบุคคลเนาะที่การเลี้ยงแล้วจะได้ น้ำหนักเพิ่มการดูแลคือก็เลี้ยงกันเหมือนพื้นพื้นทั่วไปที่กลุ่มเกษตรกรที่กลุ่มเลี้ยงแพะเขาเลี้ยงกันน่ะ หมายความว่ามาให้กฐิน ให้หัวอาหารและอาหารหยาบ ปกติดูแลแล้วก็คือทำพยาธิฉีดยาบำรุง เหมือนกลุ่มเกษตรและทุกฟาร์มก็ทำกัน เราก็เป็นนั่นแล้วก็ศึกษาจากเพื่อนกลุ่มสมาชิกมั่งอะไรมั่ง เพื่อการมาเปลี่ยนอาชีพ จากการทำการเกษตรทำไร่เนี่ย ก็เลยมาหันมาเลี้ยงแพะ เริ่มแรกต้องเลี้ยงแม่แพะเพื่อการเอาลูกมาขุน แล้วลูกนั่นก็จะมาแบ่งแบบว่าตัวเมียนั่นได้ ยานมก็มันอยู่ที่ตามสายพันธุ์เนาะตัวนี้ ถ้าสายพันธุ์แบบสายพันธุ์แองโกหรือว่าลูกผสมทั่วไปนี่มันก็ราคานึง แต่นี่เลยไปมาก็แนะนำให้หลานสาวเอาขาวหัวแดงเข้ามา ขาวหัวแดงนี่มันจะไม่ได้ คือราคาดีหน่อยน้ำหนักดีด้วย แต่ก็ไม่ได้ถอดใจในตอนที่ช่วงโควิดช่วงเนี้ยที่ว่าขาดทุนไปเนี่ยนะซื้อตอนนั้นมันร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ พอมาขายเมื่อนี่ โลละเก้าสิบบาท ขาดทุนนี่เห็นแต่ถามว่าผมถอยไหมผมไม่ถอยเพราะว่าราคาถูกแต่เราก็ซื้อถูกเราก็ขายถูก มันก็ราคามันก็จะอยู่ปกติของมัน เหมือนนั่นใช่ไหมเพราะว่าชุดก่อนมันร้อยห้าสิบ แต่นี่มันตกเกินมันจะหนีกันอยู่ประมาณสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบโลลงกับสิบยี่สิบโลขึ้นมันจะต่างกันตรงนี้ พูดกันง่ายๆก็แค่โลละร้อยเราก็ได้กำไรละ สิบโลเราก็ได้ตัวละพัน ยี่สิบตัวเราก็จะได้สองหมื่น สามสิบตัวเราก็ได้สามหมื่น นี่การวิธีการขุนแพะ ถ้าเลี้ยงแม่แพะเราก็จะรอขายลูก แต่ก็ยังว่าเนาะถ้าการดูแลมันฟาร์มไหนก็ตามแต่ของของเขาก็มีเป็นมีตายเหมือนกัน ไม่ว่าแม่แพะไม่ว่า ลูกแพะการเสียชีวิตเพราะแพะนั่นเป็นแพะที่ โรคเยอะ และเป็นสัตว์ที่อ่อนแอ มันอยู่ที่การดูแลของคนเลี้ยงด้วยการดูแลฉีดยาบำรุงถึงฉีดยาแบบไหนมันก็ร่วง ที่ผมศึกษามาถามเพื่อนๆในกลุ่มในฟาร์ม เป็นเหมือนกันหมด พอถึงช่วงปีที่มันอะไรปลายฝนต้นหนาวเนี่ย เขาเรียกฤดูกาลปราบเซียน นั่นคือช่วงร่วงกันละ การเลี้ยงนั้นมันจะมีอยู่ช่วงที่ว่าหากสมมติว่ากลุ่มที่เลี้ยงแพะถ้าหากข้างไร่ เราที่ข้างฟาร์มเราเนี่ยถ้าเขาทำไร่ทำสวนเนี่ยมันจะฉีดยาฆ่าเพลี้ยมั่งอะไรมั่งยาฆ่า หญ้านั่นแหละ ที่ว่าที่เขาบอกว่าน้ำเป็นพิษมั่งอันนั้นเป็นพิษนี้เป็นพิษคือสารเคมีพวกนั้นมันจะไหลเข้ามาในที่เราแล้วแพะนะครับไปกิน พอได้ระยะของปลายฝนต้นหนาวปุ๊บเนี่ย แพะจะเริ่มท้องเสีย พอท้องเสียปุ๊บมันก็จะเอาไม่อยู่ถ้าท้องเสียแบบพยาธิเนี่ยเขาจะฉีดยา ให้ยาปุ๊บมันจะอยู่ทันที แต่ถ้าท้องเสียตัวกินยานะทำยังไงก็เอาไม่อยู่คือมันจะหลุดไปเลย เอาไงก็ไม่อยู่คือมันจะผอมลงผอมลงผอมลงแล้วไปหมดสภาพไปอย่างนั้นในสภาพนั้น รุ่นก่อนผมขุนนี่คือหมายความว่าสองเดือนครั้งสองเดือนครั้ง สองเดือนได้ปล่อยใช่ไหม ถ้าสามสิบตัวผมก็ได้ละสามหมื่น สามสามสี่สิบสองได้สี่รุ่น รายได้ดีกว่าทำไร่อีก รายได้ดีกว่าทำไร่เพราะไร่นี่มันเสี่ยงภาวะหนึ่งฝนแล้ง สองราคาตกต่ำ มันทุกอย่างไหนทุกวันนี้มันมันมาเปลี่ยนแปลงสักตรงนี้เนี่ยตรงที่ว่ากลุ่มเกษตรกรที่ทำไร่ทำนาราคาตกต่ำหมด ถึงแม้ว่าปีนี้ราคาข้าวโพดดี แต่ถามว่าราคาปุ๋ยพุ่งไปถึงไหน ไปลิบเลยแต่นี้ก็ไปมาก็ตกขาดทุนอย่างเก่า แต่เลี้ยงแพะของเราไม่มีคำว่าขาดทุนการเลี้ยงแพะขุนนะนะ เลี้ยงแม่แพะก็ดี เพราะยังไงคือกลุ่มปศุสัตว์ของอำเภอเขาก็เคยแนะนำว่าก่อนที่เราจะเลี้ยงแพะขุนเราต้องเลี้ยงแม่แพะก่อน พอเลี้ยงแม่แพะแล้วเราถึงจะมาเลี้ยงแพะขุนได้เพราะเราจะได้เอาแพะในคอกเรามาขึ้นมาขุนแล้วเราก็หาซื้อตามกลุ่มแพะนั่นกลุ่มฟาร์มแพะนั้นมาเลี้ยงเพิ่มเติม เพื่อให้มันเพิ่มขึ้น แล้วต่อมาเราก็ต้องไปจด เอ็ม โอ ยู เมื่อตั้งกลุ่ม เอ็ม โอ ยู หมายความว่าเราต้องหาตลาดให้ได้ เพื่อความมั่นคงของแพะกลุ่มแพะให้ได้ถ้าหากเราจะขายแบบเหมือนพ่อค้าจรเขาเรียกพ่อค้าจรน่ะนะซื้อไปมามาถึงราคาดีจริง แต่ถ้าเรามีสี่ตัวห้าตัวโทรปุ๊บเขาไม่มาเอาหรอกเพราะไม่เต็มรถไม่เต็มเที่ยวเขา อย่างประเภทถ้าเราตั้งกลุ่มที่เราจด เอ็ม โอ ยู ปุ๊บเนี่ยเราจะตั้งกลุ่มปุ๊บเนี่ยมีแพะยี่สิบตัวปุ๊บเนี่ย เขาโทรปุ๊บเนี่ยเขาจะวิ่งลงมาเอาเลยเพราะผมก็จดอยู่กันในชวน อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่เอง เพื่อการหาตลาดให้ได้ เพราะว่าการเลี้ยงแพะเราก็ต้องการตลาดแต่ตอนนี้ถ้าบางคนเขาไม่มีตลาดปุ๊บเนี่ยไม่จด เอ็ม โอ ยู หรือหาตลาดให้มันคงนี่มันก็การขายมันก็จะลำบาก บางคนก็โทรมานะมาหาผมบอกว่าหาตลาดให้หน่อยผมก็ต้องโทรหาพ่อค้าให้เขา เพื่อการวิ่งไปเอาเพราะพ่อค้าจรเขาถ้าไม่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 ผ่านมาจริงๆเขาก็ไม่แวะเอาหรอก เขาให้ราคาดีจริงเพราะว่าของเขาไม่เต็มเที่ยว ยังไงเขาก็ให้ราคาสูงกว่าทันที พอมาแล้วก็ไปเขาให้เบอร์โทรทิ้งไว้แล้วก็ไปละ พอไปแล้วก็ไปเลยไม่กลับมาละอีแต่เนี้ย เป็นอย่างนั้น ผมก็อยากฝากให้กับสมาชิกว่าอย่าไปเห็นแก่กลุ่มนั้นเลย กับพ่อค้าจรถ้าเราจับกลุ่มกันได้แล้วเราซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะ ผมว่ามันเป็นอนาคตอย่างหนึ่ง ทุกคนนั้นเล็งเป้าไปที่วงเงินกู้กันซะส่วนใหญ่ แต่เอามาแล้วเวลาประชุมกลุ่มนั้นเขาไม่ได้พุ่งไปที่แพะซะ อีกอย่างนะจะเอาเงินตัวที่กู้แพะได้ดีเอาไปไหนอะใช้หนี้ แล้วตอนนี้กลุ่มแพะผมก็จะไม่โตผมก็ไม่ยอม ผมไม่ยอมดำเนินการตัวนี้ให้กับใครทั้งนั้น เพราะว่าผมถือว่าสมาชิกนั้นไม่ซื่อสัตย์กับกลุ่มผม นี่อีกอย่างผมขอฝากไว้ด้วยว่าหากบุคคลใดที่สร้างกลุ่มแล้วเอาเงินของกลุ่มนั้นไม่ว่ามันมันมีทั้งกลุ่มแพะกลุ่มงัวกลุ่มปลูกผักผมเคยคุยกับธกสนะ มันเป็นเหมือนกันหมดเลย กลุ่มผักปลอดสารกู้มาเขียนโครงการหวานแหววเลย ปล่อยอนุมัติทุกวันนี้ได้เงินไหมไม่ได้ เพราะเอาเงินนั้นไปใช้หนี้นอกหมด ผักไม่ได้ปลูก แล้วกลุ่มของผมเลยไม่สนับสนุนการที่ว่าเข้ากลุ่มกับผมแล้วจะเอาเงินของกลุ่มนี้ไปใช้หนี้ระบบ อื่นไม่ได้ต้องซื้อแพะเท่านั้นผมถึงจะทำโครงการให้ทุกคนได้ นี่คือเป็นปัจจัยของกลุ่มแต่ละกลุ่ม เพราะผมก็มีตรงของท่านชัยรัตน์นี่แกก็นับนะแนะนำดีนะท่านชัยรัตน์ อยู่ซับม่วง แนะนำมาอะไรมา ก่อนที่ผมจะตั้งกลุ่มก็มีท่านชัยรัตน์นี่แหละแนะนำ สนับสนุน แล้วก็มีท่านชวนอยู่ ประธานกลุ่มอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ความซื่อสัตย์กลุ่มมันมีอยู่ของผมมีเพื่อนอยู่คนอยู่พิจิตร ของฟาร์มของพันธมิตรน่ะ ในจำนงก้นทอง นั่นคือการซื้อแพะนี่เขาจะไม่มีการซื้อแพะว่าแบบว่าผมไปดูในเฟซปุ๊บเนี่ยแพะตัวเนี้ย เท่าไหร่ราคาตอนนี้หากบดว่าบอกลากไม่ผมหน่อยนี่เขาไม่ลากให้เลย คนนี้ซื่อสัตย์จริงๆผมยอมรับเขา ต้องขึ้นมาดูด้วยตัวเองว่าแพะเนี่ยราคาเนี้ย คุณจุใจไหมคือเราซื้อแม่แพะหรือว่าแพะสาวเนี่ยนะ อ่าต้องขึ้นมาดูต้องมาคัดเองผมตีราคาไว้เรียบร้อยแล้วก็มาดู ว่าตัวขนาดเนี้ยโอเคไหม สู้ไหมเอาไหมจะให้ผมลากไปให้โดยที่ว่าผมคัดไปนะไปถึงไม่ถูกใจล่ะ อะไรล่ะแบบนี้อีกอย่าง นี่อีก เนี่ยมีคนคนนี้คนที่ผมนับถือน้ำใจเขาจริงๆว่าเออ แค่เราก็เสียค่าน้ำมันไม่ไปไปไม่เท่าไหร่เนาะ นั่นเขาซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเขาจริงๆคือเขาไม่หลอกขายแพะผมก็ว่างั้นนะเพราะว่าแต่ทุกวันนี้ผมก็หยุดทำการเกษตรละทำไร่อะผมหยุดผมเอาที่ของผมนั้นมีอยู่เนื้อที่อยู่สี่สิบไร่ผมมาปลูกหญ้าไว้แพะหมดเลย ดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าบางคนก็บอกว่าพักคอกนะอะไรนะผมไม่พักเพราะผมจะต้องเดิน เพราะว่าต้องคือหมายความว่าพอแพะผมออกไปแล้วเขาให้พักคอกหนึ่งเดือนผมพักอยู่ประมาณครึ่งเดือนเนี่ยพอละ ต้องรีบเอาลงก็มันถึงจะหมุนให้ทัน ถึงเวลาปุ๊บบางทีแพะนี่เลี้ยงยังไม่ได้ประมาณเดือนครึ่ง ถ้าตลาดทางเวียดนามต้องการปุ๊บ เขาจะต้องโทรมาแล้วว่าแพะ พร้อมปล่อยไหมเพราะว่าทางตลาดต้องการแพะไม่พอเที่ยว อีตอนนี้เราเพื่อเราเป็นการตลาดด้วยกันเราก็ต้องยอมเสียสละเพื่อให้เขาก่อนเพื่อให้ตลาดเขาเดินได้ เมื่อเขาเดินได้เราก็ไปได้ เราจะไม่เน้นเรื่องทางว่ากูต้องทำให้ได้ถึงสามสิบก่อนถึงจะปล่อยไม่ใช่อย่างนั้นเราก็ ตลาดเขาก็จะตัน พอเขาเอาไปเรียบร้อยเราก็หาใหม่เข้ามาขุนใหม่อีกมีแต่พี่ๆน้องก็เลี้ยงกันคนละสิบตัวมั่งยี่สิบตัวมั่ง พอ ทางผมจะขายขุนขายปุ๊บเนี่ย เขาก็จะถามว่าวันไหนเขาจะมาจับผมก็จะบอกเขาทันทีว่าวันนั้นวันนี้นะ เออของที่บ้านมีเท่านั้นตัวตอนนี้ตัวผมก็พอจำผมก็ถ้าไม่นั่นทางโน้นเยอะมากผมก็ พามาจับทางกลุ่มที่ย่อยๆๆหมดก่อนแล้วก็ไปจุดรวมใหญ่ของผมที่ฟาร์มผมเลย แล้วก็กลับกลับ เพราะว่าพ่อค้านั่นเขาไม่ชอบหรอกไอ้ได้แพะสิบตัวยี่สิบตัวก็ต้องการทีห้าสิบหรือว่าเต็มรถเข้ามาเต็มเที่ยวได้ยิ่งดี เพราะว่าต้องการก็ต้องการเยอะแต่คนเลี้ยงมันโดยมากมันจะมีน้อย ถามว่าถ้าเราดูแลดีอาหารถึง มันก็จะสมบูรณ์ให้ลูกดี แต่ภาวะแท้งภาวะอะไรมันก็มีปกติของทุกฟาร์มอยู่ดีก็ ตายท้องเสียตายมั่งอะไรมั่งเอากันไม่อยู่มั่ง อย่างนี้มันก็เป็นกันทุกฟาร์มอะเพราะผมเห็นทั้งเพื่อนเฟซผมก็เออไข้ขาอ่อนมั่งแต่อันนี้ไข้ขาอ่อน ผมก็คิดว่าผมเอาอยู่ เอาได้ยาดีหน่อย เพราะว่ามันก็เป็นแบบเดียวกับโรคงัว ไข้สามวันน่ะขาอ่อนนอนตุ๊บลงไปเนี่ย เพราะว่าที่ผมทำไมถึงพูดดึงเกี่ยวกับงัวผมก็เคยอยู่ฟาร์มงัวทำงัวมาก่อนผมประกวดงัวเนี่ย เลี้ยงงัวประกวดสายเชลโลเล่ ผมก็อยู่ผมก็ทำของผมอยู่ประกวดงัวแต่อย่างว่าแต่นี่พอไข้สามวันนี่หมายความว่าถ้าหากล้มปุ๊บสามวันถ้ารักษาไม่ได้คือขาคืออ่อนหมดขาแข็งพวกนี้จะขาแข็งหลังแข็งแพะก็เป็นเหมือนกัน พอสัตว์เคี้ยวเอื้องอ่ะ นั่นอีกแล้วทางปศุสัตว์หมอพรทวีแกก็แนะนำนะว่าการฉีดยาแพะ หรือฉีดยางัวห้ามเลี้ยงไข้นะ การเลี้ยงไข้หมายความว่าแบบไหนล่ะ ฉีดตามฉลากยา ตัวน้ำหนักเท่านี้คือต้องใช้เท่านี้ กลัวเกินไปนี่คือหมายความว่ากลัวตายละแพะต้องตายคือหมอนั่นคือแกเป็นที่ฉีดยาสัตว์เนาะบอกว่าอย่าเลี้ยงไข้นะถ้าเลี้ยงไข้ฉีดตามอัตราส่วนนี้ ถ้าไม่เลี้ยงไข้ ฉีดให้สูงเข้าไว้ คือเราฉีดปึ้งคือใช้ยาเหมือนใช้ยาแรงอะ หายก็คือหายถ้าตายก็คาเข็มกันละ นั่นคือที่เราไม่เลี้ยงไข้ถ้าเลี้ยงไข้ถ้าแพะเรานี่นอนปล่อยไปสักสามวันเนี่ยเนี่ย เอาไม่ขึ้นละ มันเป็นอย่างนั้นมันดีไปอย่างที่ว่าทางปศุสัตว์เขาแนะนำดีอะไรดีเนี่ย ทางปศุสัตว์แกก็ดูแลดี ที่ว่าถ้าเราบอกปุ๊บว่าอ่าผมอยากเจาะเลือดนะนี่เขาจะมาลงมาเลย ปศุสัตว์อ่ะเพราะเขาสนับสนุน กลุ่มที่เลี้ยงสัตว์และสนใจเอาจริงเอาจัง มีอะไรถามได้ครับ ว่าการขุนหรือว่าที่ว่าบางทีผมเห็นเพื่อนในเฟซถามว่าไข้ ขาอ่อนไข้ขาอ่อนแต่ผมก็อยากจะพิมพ์บอกเนาะแต่แต่นี่ผมก็ไม่อยากเพราะกลัว บางทีผมมันมือใหม่ด้วยพูดโกงๆก็สองปีนึง แต่อาศัยว่าเอายาทางงัวมารักษาทางแพะเฉยๆตัวนี้เอง ผมก็เห็นแต่ที่เขาเป็นก็เลือดร้อยเนาะไข้กระดูกอ่อนขาอ่อนเนี่ยนั่นแหละ ใช้ยาตัวนี้ก็ ผมก็ว่าแต่ต้องว่าแต่มันเป็นอะไรก็อย่าว่ากันก็แล้วกันเพราะมันต้องต้องทดสอบ แต่ของผมนี่เป็นแล้วมันฉีดแล้วไม่เกินห้านาทีลุกยืนเลยนะ ยาตัวนี้ถ้าหากใครต้องการยาก็ โทรมาแต่ผมไม่ได้ขายยาแต่ผมจะบอกชื่อยาให้เฉยๆผมไม่ได้ขายยาผมไม่ได้ทำนั่นทางธุรกิจตรงนั้นผมแค่เพียงว่าสงสารแพะ ช่วยเหลือกันในกลุ่มเกษตรแพะนี่ผมก็ดีใจนะว่ากลุ่มเกษตรแพะนี่พอผมสมัครใหม่นี่ก็อืมเขาช่วยเหลือกันดี บอกกันอะไรกันพอแพะเป็นนู่นเป็นนี่ก็บอกกันดี เนี่ยครับที่ว่ารักกันจริงที่คือกลุ่มแพะดีตรงนี้คือกลุ่มแพะนี่รักกันมากคือ พอรู้ว่าแพะล้มป่วยบอกกันนี่ผมก็จะบอกไว้เลยว่าถ้าแพะขาอ่อน โทรมาถามได้เลยขาอ่อนหรือว่าใกล้ขาแข็งเดินขาทิ้งเดะทิ้งเดะ แต่ยาตัวอื่นมันก็ทั่วๆไปเหมือนตัวผมได้มาจากเพื่อนๆในเฟซเนี่ยกลุ่มแพะนี่เนี่ย ก็แบบเดียวกันหมดทุกอย่าง เพียงแต่การสนใจนะ ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ